สวัสดีค่ะเจี๊ยบค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีเคสดีๆอะไรมาฝากพวกเรากันบ้าง
กลับมาแชร์เคสอีกเคสหนึ่งคือช่วงนี้ตื่นเต้นน้องใหม่ๆเข้ามาเยอะเลยอยากมีเคสให้น้องไปได้ไว้ทำงานกัน คือเคสที่พี่เจี๊ยบจะแนะนำมาวันนี้ก็คือเป็นเคสมะเร็งตับ
ค่ะ อืม
ระยะสุดท้าย
อืม
นะคะ เป็นน้องผู้ชายอายุ
ค่ะ
38 ซึ่งพี่เจี๊ยบไม่ได้คุยกับผู้ป่วยเอง แต่คุยกับญาติ ซึ่งเคสนี้เนี่ยผลลัพธ์ของการได้รับเนี่ยพี่เจี๊ยบ
อืม
อัดเป็นคลิปเสียงไว้
ค่ะ
ซึ่งทำ YouTube ไปเรียบร้อยแล้วนะคะน้องเทสทำ
อืม
YouTube ไปเรียบร้อย เดี๋ยวก็จะแชร์ไปให้ คือจริงๆแล้วเคสเนี้ย
ค่ะ
พี่เจี๊ยบก็ไม่ได้คิดว่าผลลัพธ์จะเร็วขนาดนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าบอกว่าผู้ป่วยมะเร็งตับ
อืม
ถ้าอยู่ในความดูแลของแพทย์ ถ้าตรวจออกมาว่าเป็นมะเร็งตับเนี่ย แล้วมาเป็นมะเร็งตับระยะสุดท้ายเนี่ย
อืม
คุณหมอจะมีอยู่ในใจแล้วว่าผู้ป่วยท่านนี้จะมีชีวิตอยู่ได้นานเท่าไหร่ตืดตืดตืด
อืม
การรักษาจะเป็นอย่างไร ซึ่งแน่นอนในกระบวนการรักษาเนี่ย
ค่ะ
คุณหมอเขาไม่เลือกในการที่จะรักษาโดยการให้คีโมแบบฉีดเข้ากระแสเลือดอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะว่ามันจะทำให้ผู้ป่วยนั้นทรุดจนรับไม่ได้ เพราะนั้นในทางปฏิบัติส่วนใหญ่ก็จะเป็นการรักษาแบบประคับประคอง
อืม ค่ะ
ก็คือให้ทานเป็นคีโมแบบเม็ด ทีนี้คือผู้ป่วยอ่ะญาติของผู้ป่วยที่ได้พี่เจี๊ยบได้คุยเขาก็แปลกใจว่า ญาติเขาเนี่ยเป็นได้อย่างไร
อืม
ซึ่งอายุก็ยังน้อยอยู่ 38 เราก็บอกว่าจริงๆเราต้องฝากเรื่องนี้ไว้นะคะ
ค่ะ
โดยส่วนใหญ่แล้วมนุษย์เราที่ผ่านมาส่วนใหญ่มักชอบดื่มแอลกอฮอล์ใช่ไหมโดยผู้ชายก็ชอบดื่มแอลกอฮอล์พอเวลาเราดื่มแอลกอฮอล์เราก็จะกินดึก
อืม ค่ะ
แล้วเราก็จะนอนดึก
อืม
ณสภาวะแบบนี้เวลาที่เราไปดื่มแอลกอฮอล์เราก็ไปเจอเพื่อนพอเราไปเจอเพื่อนเรากินอาหารจานเดียวกันใช้ช้อนเหมือนกันตักด้วยกันร่วมกันแก้วเหมือนกันด้วยกันหมดทุกอย่างเนี่ยปัญหาคือโอกาสที่เราอ่ะจะได้รับเชื้อไวรัส
ค่ะ
นะคะเชื้อไวรัสตับ B ตับ C เนี่ย
อืม
ติดตัวเรามาค่อนข้างสูง
ค่ะ
ทีนี้โดยปกติเวลาที่เรารับเชื้อเหล่านี้เนี่ยเราจะไม่ค่อยรู้ตัว
อืม
เราจะรู้ตัวต่อเมื่ออาการมันเกิดเช่นมีอาการตัวเหลืองอาการอ่อนเพลียนะคะอาการนอนไม่ได้อาการอึดอัดท้องถ่ายไม่ได้รู้สึกท้องโตแบบนี้แล้วเวลาไปหาหมอเนี่ยหมอก็จะบอกเอ้ยเราติดเชื้อทีนี้พอเวลาเราติดเชื้อเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็เอ้ยฉันติดเชื้อไวรัสหมอก็ให้แค่ยามาทานก็ไม่คิดว่ามันจะซีเรียสแต่จริงๆแล้วมันซีเรียสนะ
อืม อืม
โดยปกติแล้วการติดเชื้อไวรัสพวกนี้ถ้าเราอยู่ในความดูแลของการแพทย์แล้วเราเนี่ยเข้าสู่กระบวนการรักษารับยามาทานเนี่ยทานไปเรื่อยๆตัวยาที่รักษามันจะเป็นภูมิต้านทาน
ค่ะ
ทำให้ตัวเชื้อไวรัสมันหายไปแล้วไม่กลับมาเป็นซ้ำอันนี้คือข้อดีของการรักษา
อืม ค่ะ
แต่คนส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยจะรักษาตามสูตรเนาะ
ค่ะ
พอดีกินยานั้นดีขึ้นมาหน่อยฉันก็เลิก
อืม
ทีนี้ประเด็นก็คือ step ของไวรัสรับเชื้อไวรัสมาเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย step ของเขาก็คือจะทำให้เกิดอาการถ้าไม่รักษาอย่าง ต่อเนื่องก็จะมีภาวะตับแข็ง ไขมันพอกตับแล้วก็ตับแข็ง
อืม
และสุดท้ายคือมะเร็งตับซึ่งเคสนี้ก็คือเป็นมะเร็งตับระยะสุดท้ายอาการก็คืออ่อนเพลียท้องโต นะคะตัวเหลืองขับถ่ายไม่ได้
อืม
อึดอัดปวดท้องทรมาน
อืม ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นอาการทั่วไปของมะเร็งตับ
ค่ะ
ทีนี้เขาก็ถามว่าแล้วเราจะช่วยอะไรเขาได้บ้างพี่เจี๊ยบจะแนะนำอะไรเขาทานพี่เจี๊ยบก็แนะนำให้เขาทานตัว UMI
ค่ะ
สีเขียวอะ
ค่ะ
วันละ3ซอง
อืม
มะเร็งตับต้องมี HRT ก็คือต้องมี HART ร่วมด้วยพี่เจี๊ยบก็ให้ทาน
อืม
HRT ร่วมด้วยอีกวันละ1ซอง
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ย ปรากฏว่าหลังจากทานเขาได้รับไปแล้วเขาก็ได้ไปรษณีย์ไปส่งให้เขาเนี่ยตอนเช้า
ค่ะ
เขาได้รับตอนเช้าเสร็จ เขาทานเลย UMI ไป2ซองเพราะว่า HRT พี่เจี๊ยบให้เขาทานตอน2 ทุ่มและอีกซองหนึ่งก็ให้ทานตอนเย็น4
ค่ะ
โมงเย็น
ค่ะ
ปรากฏว่าบ่าย เขาคอบอกเลยว่าพี่มันเป็นเพราะเจลหรือเปล่าเพราะว่าจากไม่ขับถ่ายมาตั้งนานแล้ว
อืม
ปรากฏว่าญาติเขาอะถ่ายออกมาจนหมดเลยถ่ายเยอะมาก
อืม
แล้วทำให้ท้องที่โตอยู่อะ ที่อาการท้องโตแล้วก็อึดอัดแล้วก็ปวดท้องทรมานเนี่ย
ค่ะ
ท้องมันแฟบไป
อืม
นี่คือมีคลิปด้วยอันนี้คือคลิปเสียงที่เขาเป็นคนพูดเอง
อืม ค่ะ
ว่าคืออาการเป็นแบบนี้เสร็จแล้วเขาก็ทานเพราะว่าเขาสั่งไปคือเขาบอกกับเราว่าเขาไม่ค่อยมีเงินเขาก็เลยสั่งไปเพียงแค่
อืม ค่ะ
UMI 1กล่องแล้วก็หา10ซองเพื่อให้ทานได้ 10วัน
อืม ค่ะ
ปรากฏว่าพอทานครบ10วัน เขาก็ไม่ทานซ้ำเพราะเนื่องจากปัจจัย
อืม
แต่เขาไปหาหมอปรากฏว่า หมอตรวจผลเลือดออกมาจากเลือดที่ก่อนคราวที่แล้วที่ไปหาหมอค่าตับอยู่ที่400กว่าแต่รอบนี้ไปหาหมอค่าตับลงมาอยู่ที่300กว่า
อ
ในืระยะเวลาแค่10กว่าวัน
ม ค่ะ
เขาทานเจลหมดไป10วันแล้วเขาก็ไม่ได้ทานประมาณเขาไม่ได้ทานต่อเนื่องเพราะว่าเงินเขาไม่มีเขาก็เลยไม่ได้ทานประมาณ4วัน และช่วง4วันนะคือเขาไปหาหมอปรากฏว่าค่าเลือดยังดีอย่างนี้เลยเขาก็เลยถามว่ามันดีมาจากตัวนี้หรือเปล่าพี่เราก็ต้องบอกว่าใช่สิเนาะ
ค่ะ
มันไม่ดีได้ยังไงคือให้เราก็บอกย้อนกลับไปก็ให้คิดตัวเองว่าถ้าเราไม่ได้ทานเจลอาการแบบนี้มันจะเกิดขึ้นไหม
ใช่ ใช่
ให้วัดดูจากที่ผ่านมาว่าเราเป็นยังไงเขาก็บอกใช่พี่เขามั่นใจ
ค่ะ
ว่าเป็นตัวนี้บอกว่าเป็นตัวนี้ก็ทานตัวต่อบอกใช่พี่เพราะว่าเหมือนว่าพอหยุดทานเหมือนว่าอาการมันกลับมา
อืม ค่ะ อืม
อาการแน่นท้องอาการไม่ขับถ่ายมันกลับมาเขาก็เลยมาสั่งอีก10วันเพิ่งจะสั่งไปเมื่อวันซืน
อืม อืม
อันนี้ก็คืออยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอะ
ค่ะ
ทำไมน้องๆจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมพี่เจี๊ยบอะแนะนำทีไรแล้ว ผลลัพธ์พี่เจี๊ยบอะข้ามคืนบ้างวันสองวันบ้าง พี่เจี๊ยบต้องบอกว่าเจลของเราเนี่ยมหัศจรรย์เป็นสารอาหารที่มันเป็นเจล เขาทำงานได้ในระดับของการดูดซึมที่ดี
ค่ะ
ในเวลาเพียงแค่ 5-10 นาที และสังเกตได้ว่าเวลาที่พี่เจี๊ยบแนะนำพี่เจี๊ยบจะไม่ค่อยแนะนำให้ทานแค่1ซองจะสังเกตเห็นได้
ค่ะ
แต่ละเคสเนี่ยถ้ามาหนักๆนี่พี่เจี๊ยบจัดหนักอยู่แล้ว
ค่ะ
รายหนึ่งไม่ต่ำกว่า3ซอง4ซองอย่างต่ำถามว่าแล้วพี่เจี๊ยบไม่กลัวอะไรเหรอว่าเขาทานแล้วมันจะมีผลร้ายสำหรับเขาพี่เจี๊ยบไม่กลัวเพราะว่าพี่เจี๊ยบเชื่อว่าตัวเองทานมา13ปีพี่เจี๊ยบเชื่อว่า
ค่ะ
สารอาหารตัวUMIยิ่งทานมาก ยิ่งดี
อืม
พี่เจี๊ยบเคยให้ผู้ป่วยได้ทานสูงสุดถึงวันละ6ซองถ้าผู้ป่วยทานได้
ค่ะ
สำหรับอาการหนักๆมาแล้วเพราะฉะนั้น
อืม
ก็คืออันนี้คือผลลัพธ์มันอยู่ที่ปริมาณที่เราแนะนำแล้วก็น้ำเสียงของเราการแนะนำที่เรามั่นใจ
ค่ะ อืม
ส่งถึงลูกค้าลูกค้าเข้าถึงได้ เชื่อมั่นแล้วก็ทานตามที่เราผลลัพธ์มันจึงดีเร็วนั่นเองค่ะคุณกวาง
ค่ะ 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 ค่ะโอ้โอ้โหดีมากๆนะสำหรับเคสนี้นะคะก็ต้องขอนะคะเป็นกำลังใจนะคะให้เคสนี้นะคะดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆเลยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะคุณเจี๊ยบ
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะสวัสดี
ค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.